สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชม ย้อนฟังข่าวเก่า จากอากง ได้มีการมาเผาหุ่นผี ของทหาร ล่าคนที่อุ้มน้องชมพู่ คนโกนหัวน่าสงสัย ชี้เป้าคนโกนผม เป็นคนทำ ซึ่งเป้าตรงกับลุงพล ที่ได้มีการโกนผม หากเราย้อนกลับไป ซึ่งยังจำกันได้ใช่ไหมคะ เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2563 อากงลุนร่างทรงเฮ่งเจีย วัย 69 ปีที่ได้มีการเดินทาง มาจากอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และมีความตั้งใจที่จะเดินขึ้นไป ยังจุดที่พบศพ ของน้องชมพู่ เพื่อช่วยทำให้คดีคลี่คลายโดยเร็ว ซึ่งวันนี้ ได้เริ่มเดินทางออกจากบ้านของน้องชมพู่ โดยร่างทรง ได้ใช้แส้มังกรฟาด ที่หน้าบ้านของน้องชมพู่3 ครั้ง เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดี หลังจากนั้นก็เริ่มออกเดินเท้า โดยเมื่อเดินไปถึงเชิงเขา อากงลุนสัมผัสว่า ประตูป่าถูกปิด มีวิญญาณเด็กผู้ชาย2 คน ผู้หญิง2 คน ยืนเฝ้าอยู่ จึงได้เริ่มทำพิธีเปิดประตูป่า โดยปักธูป5 ดอก ไหว้ทั้ง4 ทิศเปิดทาง การสวมจีวรเต๋า และสวดแผ่เมตตา รวมถึงสั่นกระดิ่งไปด้วย เผากระดาษ เงินกระดาษทอง หลังจากนั้น โยนไม้เสี่ยงทาย โป๊ย ซึ่งผลที่ออกมาคือไม้อันหนึ่งคว่ำอันหนึ่งหงาย หมายถึงประตูป่าเปิด ซึ่งหลังจากนั้นก็เดินทางกันต่อ ในระหว่างการเดินในบางจุด อากงลุนใช้นิ้วไปข้างหน้า เมื่อเดินไปถึง ทางชัน ก่อนถึงจุดพบศพประมาณ500 เมตร อากงลุน ก็ชี้ไปมา เหมือนเป็นการเปิดประตูอะไรบางอย่าง โดยอากงลุนบอกว่าการใช้นิ้วเปิดทางนั้น เพราะระหว่างทางมีอะไรขัดขวางอยู่ จำเป็นต้องใช้คาถาเปิดทางไปตลอด และมั่นใจว่าความชันในระดับนี้เด็กไม่สามารถเดินขึ้นมาเองได้ เมื่อเดินไปถึงจุดพบศพ อากงลุน ก็เห็นวิญญาณของน้องชมพู่ อ้างว่ายังไม่ขึ้นสวรรค์ และยังจับคนร้ายไม่ได้ ตอนนี้อยู่กับเจ้าป่า และสุขสบายดี แต่ไม่สบายใจ ซึ่งทราบว่า คนร้ายที่แบกน้องชมพู่ขึ้นมา มี1คน สูงประมาณ 165 เซนติเมตร ผิวสีดำแดง ตัดผมไปทำไสยศาสตร์ ให้ปิดบัง มืดมน ไม่ให้เจอคนร้าย หลังก่อเหตุได้ไม่กี่วัน ได้กลับไปเปลี่ยนโฉมตัวเองด้วยการโกนหัว โกนคิ้ว แต่ตนก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร และตนก็ไม่สามารถพูดได้ทั้งหมด ต่อมาอากงลุนได้ทำพิธีช่วยเหลือคดี โดยการทำพิธีส่งทหาร และงูไปทำร้ายคนร้าย โดยได้ใช้ ยันรูปคน และยันรูปงู5ทิศ ได้แก่ เหนือ ใต้ ตะวันออก ตะวันตก โดยอากงลุนได้สวมชุดจีวรเต๋า สั่นกระดิ่ง หลังจากนั้นก็มีการนำกระบี่ปราบมารออกมาร่ายรำ และสวดคาถาไปด้วย และได้นำกระบี่ปักลงที่พื้นที่ แสดงอภินิหาร ทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย โดยการจุดธูป1กำมือ และอมเข้าไปในปาก หลังจากนั้น ก็ได้ร่ายรำ พร้อมสวด หลังจากนั้นก็ได้โยนไม้โป๊ยเสี่ยงทาย ซึ่งต้องโยนถึง4ครั้ง ผลที่ออกมาคือ ไม้อันหนึ่งคว่ำ ไม้อันหนึ่งหงาย ซึ่งแปลว่าพิธีสำเร็จ หลังจากนั้นได้มีการจุดไฟเผายันรูปคน และยันรูปงูอีก5ทิศ เพื่อส่งทหารและงูไปหาคนร้าย เพื่อที่จะให้คนร้ายมามอบตัว ระหว่างเผาก็ได้มีการสะบัดธงโป๊ยเซียน 8 ทิศเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย หลังจากนั้นก็เดินทางกลับ เมื่อมาถึงเชิงเขา ร่างทรงก็ได้มีการทำพิธีเผา ยัน และยันตะขาบ6ตัว เพื่อส่งไปหาคนร้ายให้อยู่ไม่ได้ และมอบตัวโดยเร็ว อากงลุนร่างทรงเฮ่งเจีย เปิดเผยว่า จากที่ตนสัมผัสได้ หลังเกิดเหตุคนที่ก่อเหตุ ได้มีการกลับไปเปลี่ยนโฉมทันที ทั้งโกนผม โกนหนวด ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่า เรื่องนี้จะไปตรงกับลุงพล เพราะตนก็พูดไปถึงพูดผีวิญญาณ ในป่าเขาพูด อีกทั้งตนก็ไม่รู้จักลุงพล เพิ่งจะมารู้จักลุงพล ช่วง1 เดือนที่ผ่านมา จึงไม่รู้ว่าลุงพลเคยโกนหัว แต่ตนก็ไม่กล้าพูดว่าลุงพลเป็นคนร้าย ให้ตำรวจทำงานแต่การทำพิธี ในวันนั้น ตนได้มีการส่งบริวาร ไปจัดการกับคนร้ายแล้วไปปรากฏตัวในฝัน และความเป็นจริงเพื่อให้คนร้ายนั้นอยู่ไม่ได้ และมามอบตัว อากงลุนยังบอกอีกว่า ตนสัมผัสแล้วว่าถ้าหากคดีจบ น้องชมพู่จะได้มีการขึ้นสวรรค์ ตรงจุดที่เจอศพ ซึ่งหลังจากจบคดีจะต้องสร้างศาล ตรงจุดที่เจอศพน้องชมพู่ ซึ่งเขาภูเหล็กไฟนั้นตนสัมผัสได้ว่า ชื่อภาษาจีนก็คือไปหญิงซาน แปลว่าเขาเจดีย์5 ชั้น ซึ่งต่อไปวิญญาณของน้องชมพู่ จะคุ้มครองทุกคนให้ปลอดภัย และตนก็รู้สึกยินดี ที่ได้มาทำพิธีช่วยน้องชมพู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน ถึงจะจบคดีและสัมผัสได้ว่า คนที่ก่อเหตุนั้นเป็นคนมีวิชา ซึ่งปกปิดไว้ ซึ่งวันนี้ตนได้มีการทำพิธีเปิดแล้วนอกจากนี้สำหรับเส้นผม ของน้องชมพู่ที่ถูกตัดไปนั้น ตนได้มีการคิดว่า คงไปทำพิธีบังตา หรือทำพิธีอื่นๆ